คนนี้ ช่าง มาตี สำนวน ดูเรือนร่าง บางส่วน
แล้วสิท่า
มอง แล้วควร พอสอง สงสัยในอก พกพระ จึงแกะกะ หาเรื่อง
บอกแล้วถอนเก็บไว้ที่บ้าน
คงจะแขวนพระเครื่อง จึงคุยเครื่อง
ใหญ่ ขอดูหน่อยเว้ย
ไม่ใช่คุณแผน คงแขวนสมเด็จ ยังน้อย วัดเกต ชัยโย
หน้ามี
ชัยโยอ่างทองเราได้เหรอพี่
มองพระเราซะได้
พระบ้าน
หลวงพ่อชัยโยอ่างทองเนี่ยเหรอพี่
สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้าง
เราเป็นนักเลงพระ แต่ก็ ไม่ ละไกล เราแขวนพระ ไว้ เตือนใจ ให้ไม่ใส่ ยาโต
โอ้โหหญิง
เป็นของแท้ ที่แม่ให้ รับรองไม่ใช่ ของแกเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอะไรกันวะ
แม่ให้ใช่ไหม
อยู่ดีๆจะมาจับพระซะแล้วยังไงเนี่ย
โอ้ไอ้นี่มัน
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
นี่อะไรของมันวะ ธรรมดาลูกผู้ชาย ถ้าจะต่อสู้กัน
เผลอหน่อยเดียวจับพระเราซะแล้ว
กำไม้แบบนี้
จ้า
แต่มันกำแบบนี้
มันจำแบบนี้มีปริศนามันจำแปลกนะพี่มันจำมาแล้วระวังหีตานะพี่
มึงอยากรู้ไหมมีไว้ทำไม
อะไรนะ
ก็หูตาเราเนี่ย
อะไรนะระวังอะไร
คนโบราณก็บอกระวังหีตาเดี๋ยวมันจะโดนเดี๋ยวตาบอด
กูจะไว้ทิ่มตามึงแหละ สอดรู้สอดเห็นนะ
ระวังนะพี่
เป็นของแท้ ที่แม่ให้ รับรองไม่ใช่ ของแก พระ องค์นี้ มีเสน่ห์ ใครแขวนเก๋ ทั้งโต ห้อยหลวงปู่ แขวน มาพร้อมกับหลวง พ่อโต
โอ้โหไอ้นี่ขี้คุยจังเลยพี่
พระเรานะองค์เริ่ม
ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวกลับไปบ้านขอชม
ขี้คุยนี่หว่า
อยู่ในบ้านเรา อยู่ดีจะมาจับพระซะแล้ว
ในหลวง พ่อตอง รุ่นใน
มองแต่พระ
ขอเช่า ไปใช้ หน่อยนะ
อ๋อ มีเลย รัก มาละเดียว เกต รัก จะพอ
โอ้โหนักเลงกัน
เป็น พระกรุ เนื้อดิน หรือเนื้อชิ้น เงินดี
ฉัน เพิ่งดู เมื่อตะกี้ ดูพระเนื้อสี ก็
ป้องกันศัตรู งูพิษ หรือป้องกันเหตุ กันมา
ป้องกัน เด็กๆร้องไห้ป้องกัน ผู้ใหญ่มอง
มันเนาะ
ถ้าเห็นเกตเรา จะร้อง
พระหรือซีดีหนังเอ็ก โอ้โหคางจัง
พระ วัดบาง นมโค
พี่ศิลป์ แกก็ไปบ้าบ้าบอๆกับมัน พระบ้าเลยคางเป็นผู้หญิงอะ
หน้าหล่อๆมีไม่มองมองพระเดี๋ยวก็มีเรื่องหรอก
อะไรวะ
โอ้
ถึงแม้ว่าเราทั้งสองคน
เดี๋ยวมันเอาตามาทิ่มนิ้ว
จะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ข้า ก็ถูกอัธยาศัยใจคอด้วยเจ้า ข้าจะแรมลอย จากบ้านศรีสัตต มุ่งสู่ณกรุงศรีอโยธยา เพื่อไปเป็นทหาร ขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือ
เฮ้ย
ว่าแต่เองจะไปกับข้าหรือไม่
ศิลป์